การ random พลังงานที่ดีเพื่อให้ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ
ตั้งแต่ตั้งจิตกับครูบาอาจารย์ ท่านใดจะพบเรื่องราวดีๆในเร็ววันนี้ โปรดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ และหยุดรับฟังคำทำนาย จากไพ่ทาโร่
เข้าใจง่ายตรงประเด็นพลิกชีวิตใส่ใจถุงเท้าเพื่อให้ลูกดวงเจอหนทางที่ดีเพจดูดวงกัน
ดูดวงกันนะครับ วันนี้มาในหัวเรื่องเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะครับ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ ใบแรกนะครับ ใบที่สอง ใบที่สามนะครับ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ ปัญหาเรื่องที่คุณติดอยู่ในใจเรื่องหนี้สินเงินทองจะได้รับการเคลียร์การกระจัดเรื่องปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินที่คุณหนักอกหนักใจหาทางออกไม่ได้ จะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณเข้ามายื่นมือมาช่วยเป็นผู้หญิง ให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองหรืออาจเป็นญาติพี่น้องที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ จะทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาในเรื่องของการเงินที่คุณพบเจอ จะทำให้คุณสบายใจกันมากขึ้น ให้ระวังกันด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินใช้อย่างมีสติ มีการวางแผนให้รอบคอบ ลดละเลิกอบายมุขต่างๆ จะช่วยให้ท่านมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับท่านใดที่พบปัญหาการเงินอยู่ ตอนนี้จะมีทางออกเข้ามา อาจจะเป็นคำแนะนำจากคนที่เป็นผู้หญิงช่วยให้เราได้สติกลับมาคิดทบทวนในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินต่างๆ และจะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบสามารถกดบันทึกวิดีโอ กดไลค์ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกุศลบุญนะครับ
เข้าใจง่ายตรงประเด็นพลิกชีวิตใส่ใจถุงเท้าเพื่อให้ลูกดวงเจอหนทางที่ดีเพจดูดวงกัน